โหลหมอ เอ้ยหมอทีซีเรียกวาเลนไทน์หนะครับ ใช่คือน้องผมบอกให้มาเรียก
เออคุยกับคนนี้ดีกว่า
มันมันต้องมี
คนนี้ดีกว่าพี่
มันมันต้องมีอะไรให้เรื่องให้เล่าเนี่ยมันมีเรื่องอยู่แล้วอ่ะเรียกไม่มาเนี่ย ประกาศเรียกครับแค่นั้นแหละไอ้ตัวไหนมันยากว่ามันอยากมีหรอหรือยังไง
นู่นคนนู้นถามพี่รามได้ไอ้ตั้มไม่ได้โกหก
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกูกระทืบแม่งให้หรอก
เออ
บอกให้เรียกไหนเขาก็ถามอยู่ได้เรียกเรื่องอะไรหรอมีอะไรกันหรอเล่าให้หน่อยได้ไหมกูบอกว่าแทงกันไปแล้ว นี่เดี๋ยวกูจับแม่งแทงเลย
มีสมองไว้กั้น
โอ้ย
เออ
เอาดิ เอาด้วยอ่ะ
เหมือนถามว่าพระผมจีวรสีอะไรอ่ะตอบไปแล้วสีส้มอ่ะแล้วก็ถามไปรอบว่าสีอะไรนะคะ
ถึงแม้โทนี่จะไม่เคยเชียร์พี่แต่พี่ก็พร้อมช่วยโทนี่เสมอ
เออผมก็เชียร์ตลอดแหละ ยู เอฟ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  อ่ะเชียร์ตลอดอ่ะพี่
ปอตลอ
ใช่ไหมพี่ลาพี่
ไม่รู้
ใช่พี่ชาย
ใครกลืนใครอ่ะพี่โถ
สรุปเรียกเรื่องอะไรครับ
นะ
ครับ ได้ครับ
เราเล่าให้เขาฟังกัน
เรียกเลยครับผมให้เรียกอ่ะเขามีเรื่องกับผมอยู่อ่ะ
ครับเรื่องอะไรเอ่ย
อ้าวก็เขาติดเรื่องกับผมไว้ก่อนหน้านี้อ่ะเรื่องหนึ่งอ่ะ จำไม่ได้
แล้วอ๋อจะเรียกเรื่องนั้นเหรอ
ไม่ได้เรียกเรื่องนั้นหรอกครับก็คุณถามว่าเรียกเรื่องอะไรอ่ะก็เรียกมาเลยครับ มันก็มีมีค่าเท่ากันอ่ะมันมีสองเรื่องอ่ะแต่ผมจะเล่าเรื่องนี้ก่อนฮะเรียกได้ยังครับ
เราเบื้องต้นได้ไหม
ให้มึงเอาโซดากับน้ำแข็งมาดิ
คือง่ายๆเขามาตึงเขามาตึงใส่คนในแก๊งผมนะแก๊งคนในแก๊งผมก็แทงเขาไปแล้วมีปากเสียงอ่ะง่ายๆเหมือนผมกับคุณตอนเนี้ยเอ้ยหยอกเล่น
ไม่เอาไม่เอาพี่
หยอกเล่น
ถั่ว
แล้วผมเรียกเขาผ่านในทวิตทวิตเตอร์ทวิตเตอร์ไปประมาณหกเจ็ดรอบเขาไม่มาเขาไม่ตอบกลับผมอ่ะ
อืม
อืมนั่นแหละ ก็มันก็มีสองเรื่องแหละก็ก็เรียกเรื่องที่สองก็ได้ แล้วผมป้าผมบอกว่าป้าผมมาฝากเรื่องมาแล้วนี่ วันก่อนอ่ะวันก่อนหรือเมื่อวานไม่รู้เมื่อวานมั้ง เออก็แค่นั้นอ่ะ
ต้องเล่าเพิ่มไหมครับเดี๋ยวผมจะเอา
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
เราก็ได้ครับถ้าอยากเล่า
เดี๋ยวไปถือโซดาน้ำแข็งมาก็พอ เพื่อแบบทีซีเรียกแล้วเขามาง่ายไงพวกผมเรียกเขาไม่มาเดี๋ยวนี้ไม่มีแรงเขาก็มองโบไปธรรมดาครับ
มองโบแล้ว
ใช่
โอ้โห
เขาอยู่กันแค่สามคนนะ
ไม่เป็นไรครับ คือก็ผมเรียกแล้วเขาไม่หันอ่ะ
อันนี้ทีซีดูด้วยเหรอครับว่าเขาอยู่
ใช่ใช่เขาดูได้ดูได้
อ๋อดูดูไว้สตาร์ให้ผมหน่อยได้ไหม
ไปดูดูแกงผมได้ว่ามีกี่คนละ
พี่ได้เลยได้ไหมครับพี่คน
ฮัลโหล
เครื่องมือ
เหลือรถอะไร
หาย
ไม่มีครับรถครับไม่มี แม่ง
สรุปเขาอยู่ศาลยี่เป็นยูซี
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเอาไปด้วย
ถือว่าคนเยอะกว่าหนึ่งคนนะ
เอาไปด้วยสูสี
เออ
โอเค
ไปเรียนกันไป
ไปใหญ่กี่โมง
เอาหน้าที่จีครึ่งชั่วโมงไปใหญ่
เอ้ยอันโหตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดตีบวกสองติดหาซดไม่หยุดเลยเว้ยน้อง พี่กระซิบนะได้ยินป่ะ
ไม่เอาแกผมมีบวกสองแล้วเหรอ
เออไม่รู้
พี่ดิเนี่ย
ไอ้ดิสไง
อ๋อเหรอ
ตีไปยี่สิบกว่าทีนิด
เออดีว่ะไอโฟติดสาวจนไม่รู้เรื่องคนในแก๊งเลยโอ้โห
โอ้โห
โอ้
ขับแม่งไปหาที่เรือขับที่ตกปลาไม่เจอแม่ง
โอ้โห
เอ้ยแต่แต่วันที่ห้าอย่าลืมเชียร์นะเดี๋ยวไปทำป้ายไฟหน่อยเดี๋ยวบอกนายกทำป้ายไฟ ยู เอฟ หน่อย จะได้ถือป้ายไฟ
ยู เอฟ เหรอ
พี่เด้อ
เอ็ก ที อะไรหรอ
บาย ยู เอฟ ยู เอฟ ยู เอฟ แบบผมจะเชียร์เลยวันนั้นเลย
กูว่าเตรียมไปสองป้ายแล้ว
เออเออสองป้าย
เตรียมเตรียมไปแล้วเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ไม่
พี่โท ยู เอฟ สีอะไรอะพี่
อ่ะ
ดำเนี่ย
เอ้า
เอาดี
ไม่ก็ ยู เอฟ ก็สีเทาไงก็เชียร์ตลอด
อ๋อ
เอาง่ายๆทุกการแข่งขันน่ะ
หมายถึงเชียร์ให้ชนะ
เชียร์ชนะตลอด
อ๋อ
อ๋อ เอ้ยเขายังไม่ประกาศเรียกเลย
คือประกาศเรียกช้าเนาะ
ได้เหรอ
ๆสรุปมีเรื่องอะไรกันคะ ขอภาพข้อมูลด้วยค่ะ
อ่ะใครอีกเนี่ยมีแต่คนโทรเบอร์แปลกเนี่ย
เออเออเออมา เดี๋ยวมาให้รอบนึงป่ะ
อะไรนะ มีรถนั่งสี่เหรอ มีมีเอาผาดอ่ะ
เอาผาดผ่านั่งเกิน
ใช่เอาผาดนั่งได้สี่คนเหมือนกันอ่ะรถร้านค้าไง คันละหกหมื่นห้า ใช่นั่งได้สี่คนเหมือนกัน คันละหกหมื่นห้าในร้านค้าไงนั่งได้สี่คนเหมือนกันเอาไหม มันตัดสายเลยอะ คือแบบเรียกยากเนาะ โอ้ ชีวิต เออ ว่าไง
ผมโดนปรับค่าธนาคารเนี่ยพี่โจอะไรเนี่ยไปไม่ทันอ่ะ
เออ เออ
เอาตังค์เอาตังค์หน่อยได้ไหม
อุ้ยรับคลิปตัวไหนแสนหก
เอ้ยแสนหกเลยเหรอวะ
เจ็ดแปดสามแปดหกโทรก่อนแล้วกัน
ดูพี่ขายอยู่แสนแปด
อุ้ยเอาดี งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน
ขายแสนแปดมาตลอดเลยขายเอาไว้ยี่สิบสามสิบ
โอ้ย พี่แจ๊คประกาศเรียกแล้วถ้าเขาไม่มาคือต้องโดนยังไงเนี่ยถ้าเขาไม่มาเนี่ย เออครับถ้าเขาไม่มานี่คือเขาต้องโดนอะไรไหม
เราเจอเขาไหมครับ
ไม่เจอครับแต่ผมโพสต์ทวิตแล้วเขาไม่มาไง
เขาอาจจะอยู่ เอ เอ ก็ได้จริงๆก็ไม่ค่อย
แล้วถ้าเขาไม่มาล่ะครับ
เขาอาจจะไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็น
หมายถึงว่าถ้าเขา เอ เอ อ่ะ
พี่ซีครับขอซื้อขายรถหน่อยครับ
ใช่ค่ะคุณหนุ่ม
ไปถามมาว่าถ้าสมมติว่าเขาไม่มาคือจะโดนอะไรรู้ไหมพี่ที่ซีตอบผมมากเลย
แล้วเบื้องต้นหน่อยค่ะ
ก็เขาไม่เห็น
ใช่เหรอ
เขาเขาเขาบอกว่าเขาอาจจะไม่เห็นค่ะ เขาบอกอย่างเงี้ย
โอ้โห ทีชื่ออะไรวะ
ใคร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 ตอบอ่ะใครตอบอ่ะ
เขาบอกว่าเขาอาจจะไม่เห็นมั้งเมื่อกี้
นี่ทีชื่ออะไรวะ
ซึ่งมีตังคนเมื่อกี้
เขาเขาไม่มีตาเลย
เพราะงั้นงั้นโอ้ เสียเวลาเนี่ย เวลาเนี้ยทำอะไรตั้งเยอะเนี่ยจีบทรงจีบสาวเอ้ยไม่ใช่ แค่ไม่มีแรงเขาก็มองข้ามตลอดเลยเนาะ
โตนี้เล่นในดอกไหม
เราอยู่โลกไหนเล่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 น
พี่ดูสภาพคนดีมีสิบคนหรือเปล่า
เออจริง
วันพักกูตั้งแต่เขาว่าวันพักมากูไม่เคยเห็นใครในเมืองเกินสิบห้าคนเลย
เราอยู่ระดับลูกไหนแล้ววะ โอ้อยู่แพลตตินัมโอ้ยเจอรุ่นใหญ่เจสตาร์เจซีนาย โอ้พี่ยังไงเนี่ยเจสตาร์เจซีนายเนี่ยเจอรุ่นใหญ่เนี่ย พี่รามช่วยหน่อย
ไอ้นี่ไอ้
ไปตามคนมาก่อน
สตาร์ก็สตาร์ไม่เท่าไหร่หรอกแต่เชื่อป่ะซีนายน่าจะหมั่นกว่ากันไทยใช่ป่ะ
เฮ้ยผมว่า
เอ้ยไม่ใช่ไอ้ซีนายน่าจะหมั่นจัดพี่ว่าหมั่นวาเลนไทน์
ทำไมมันชนะกันบุดหวิดเหรอพี่
ไอ้ที่ที่มันหมั่นเนี่ยเพราะมันมันเป็นเรื่องของของผมตอนเดียวกันนะ มันปัดอะวันตายมันปัดปัดไปอะ
อ๋อไม่มันมีตอนนี้ด้วยนี่ตอนตอนที่มันแข่งกันสามสามสามคนใช่ป่ะตอนแข่งชิงแลนด์อะ แล้วเหมือนพอตอนแมตช์สุดท้ายอะซีนายมันโดนลุมมั้งแล้ว เขาเรียกอะไรนะ วาเลนไทน์ปล่อยเลยอะปล่อยปล่อยโสอะไม่เข้าเลยอะเหมือนโยนอะอะไรประมาณนั้นที่ซีนายเขาบอก
อ่ะ
แล้วทีนี้พอมาตัดมาหนึ่งหนึ่งแม่งแพ้วาเลนไทน์อีกรอบ
เสียจัด
โอ้โหแม่งน่าจะหมั่นร้อนร้อนละอั่ว
โอ้ร้อนนะแต่มันก็เล่นดีอยู่นะ
มันเล่นดี
มันแพ้ได้ไงวะ
มันเล่นดี
โอ้
เอ้ยซีนายใช่ไหมเออ
ตอนแรก
ไม่ผมว่าซีนายอ่ะเออ
ใช่ผม
ไม่ตอนแรกผมคิดว่าซีนายชนะแล้วมันมันมันเล่นดีอยู่นะแต่มันแพ้แพ้แพ้ได้ไงวะ
เว้ย
แต่ story มันชนะวาเลนไทน์แต่ธงมันแพ้วาเลนไทน์อ่ะ
โอ้โหแล้วแม่งแบบ มาแพ้ตอนสำคัญชิงแลนด์อ่ะไอ้เหี้ย
น่าจะหัวร้อนจากตอนแรกแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้นมันพูดอยู่ว่าเออมันมันมีบทลงโทษสำหรับคนโยนไหมอะไรเงี้ยมันพูดอยู่
ถ้ามันโยนได้เหรอพี่
ไม่เขาคิดว่าวาเลนไทน์โยนไงเพราะว่าแมตช์สุดท้ายแม่งแบบถ้าวาเลนไทน์เข้าอย่างน้อยสตาร์ก็ไม่ได้อะธงนึกออกปะ
อ่าเข้าใจอ๋อ
แต่นี่
แล้วมันไม่เข้าเลยใช่ไหม
ใช่สตาร์
มันอาจจะเขาอาจจะคิดว่าแบบแต้มกูไม่ทันแล้วไม่อยากเสียของเปล่าต้องมอง
ใช่เพราะว่าตอนนั้นสตาร์สตาร์มันสูสีกับไอ้ซีนายนึกออกปะ
ใช่ใช่
ซีนายมันนำอยู่ตอนนั้นอะ
เออมันนำสามธงนู่น
เออมันกำลังมาสตาร์มันกำลังมาจะจะแซงอะ ถ้าไอ้วาเลนไทน์เข้าคือสตาร์ไม่ได้อะตอนนั้นอะ แต่วาเลนไทน์ไม่เข้าอะ
ใช่แต่มันอาจจะคิดว่าแบบเออกูไม่น่ากูเข้าไปแล้วได้อะไรแต้มก็น้อย
ใช่
ไม่น่าเสียของอันนี้มันก็คิดได้นะผมว่า
ใช่ใช่
บางทีเขาอาจไม่ได้โยน
พี่จำได้นะซีนายร้อยสี่สตาร์เก้าสิบเจ็ดเก้าสิบแปดแล้วไอ้วาเลนไทน์ห้าสิบเลยไงไม่ทันแล้ว
ใช่มันแบบ ก็เป็นผมผมก็ไม่ได้เข้านะผมแต้มแม่งห่างกันเยอะขนาดนั้น
มันเสียของอะมันเสียของ
เออแต่เข้าไปทำไมได้แต้มกูไม่ได้ของอะถูกปะล่ะเอาของไปเล่นรอบต่อไปดีกว่า
ผมคิดว่าเขาน่าจะรวมกลุ่มแล้วเข้าทีเดียวอะพี่
ใช่ใช่เอ็งก็เห็นใช่ป่ะที่วาเลนไทน์ยืนรอบๆไม่เข้าอ่ะ
ตอนนั้นแต้มผมอ่าซีนายร้อยสิบเอ็ดผมร้อยสิบแปดพี่ผมจำได้แม่นเลย แล้วผมมาคิดว่าเออเขาจะรวมกลุ่มแล้วเข้ามาทีเดียว
เออทีนี้เออวาเลนไทน์ไม่เข้าทีสตาร์ก็ชนะเลย
มันคนละมุมมองไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ นี่หลัง
ใช่ไอเอาง่ายๆคือเขาอาจจะคิดนะก็คิดไม่แปลกหรอกแต่ถ้ามันเป็นคนดูอ่ะมันก็จะเห็นไง
อืมเออไอ้เหี้ยมันมันมันไม่เข้าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
กว้าง ใช่อ่ะเป็นผมผมก็ไม่เข้านะผมแต้มห่างขนาดนั้นแม่งเข้าไปเสียของอ่ะกูได้อะไรอ่ะถูกไหม
อืม
ได้แค่มันเหรอมันก็แบบ
ก็จริง
นั่นแหละแบบว่าเวลามันก็จะจบไง แบบเวลามันก็ใกล้จะจบแล้วด้วย
ขอขอคุยอะไรได้ไหม
แล้วพี่ ยู เอฟ จะเอาแลนด์ไหนพี่
ยังไม่ได้คุยกันเลยเหรอ
มันมีแลนด์ไหนบ้างกระดาษกลางนับไหม
นับนับเขา มีธงเอาได้
อันที่อันที่อันที่มีธงอ่ะคือเป็นแลนแต่
บอกเลยนะถ้าเอากระดาษกลางกูบอกเลยได้เงินช่ำๆอ่ะไอ้เหี้ยคนอยู่แต่กระดาษกลางเนี่ย
ไม่ไม่แต่ไม่ไม่ไม่เอาเงินหรอกคือแค่อยาก ให้คนมายืนแลนเฉยๆ
โอ้โหแค่นี้ก็ยังแหลกอยู่นะพี่กระดาษกลางอะแค่ทุกวันนี้มันก็ยังแหลกอยู่นะเอาจริงอ่ะ
คือเอาง่ายๆคนระเบิดอ่ะ
เออถ้าคอมใครไม่แรงกูบอกเลยตัวกระพริบได้เลยนะกระดาษกลางอะ
นี่ไงพี่ผม เอ บี สิบห้า
ไหนไหนจะแบบ เอ เอฟ เค ไหนจะแบบ Warzone อีกอะ แล้วส่วนใหญ่คนชอบไปยืนกระดาษ
ไม่พี่ว่าถ้าถ้าสมมติว่ามันมีแก๊งนึงเลือกตลาดกลางจริงอ่ะพี่ว่าวอร์โซนน่าจะกับ เอฟ เค น่าจะย้ายแหละมั้งพี่ว่านะไม่รู้ว่า มันจะแหลกมันจะมันจะแหลกเกิน
จริงๆเขาบอก
เขาพูดแล้วว่าย้าย
อืมมันแหลกเกินเท่านั้นอ่ะ
เขาจะย้ายอยู่แล้วไง
เออ
หรอครับถ้าเขาเรียกเขาไปมานี่โดนปรับไหมครับเนี่ย
โดนปรับสามเกมภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงครับถ้าไม่มา
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ครับถ้าเขามาก็เรียกเรียกผมด้วยก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปทำอย่างอื่นแล้วสรุปมามาเรื่องอะไรครับเนี่ยสองคนเนี่ย
ฮะเมื่อกี้มาครับเพลงครับ
อ๋อมาครับเพียนเหรอครับชื่ออะไรบ้างครับเนี่ย
เสียงเอ้ยเอ้ยโทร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 
โทนี่ดีอใช่ไหม
อ๋อดีอเหรอไม่ลืมครับไม่ลืมอ๋อมาอยู่ตรงมาอยู่แก๊งนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
เข้าได้เกือบอาทิตย์แล้ว
อ๋อแล้วอีกคนชื่ออะไรล่ะครับเนี่ย
เออซีเลน
ซีเลนเนี่ยซีเลนซีเลน
น้องชื่อซีเลนนะคะ
อ๋อซีเลนโอเคครับ
ชื่อใครพี่เลยพี่ชื่อซีบรา
ชื่อพี่พี่ชื่อรามนะ
ไม่เอา
อ้าวป้าไม่ถามชื่อลูกด้วยเหรอ
เอาเอามามาลูกมามา
อยากรู้ไหม
ไม่ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้
อย่านะ
ไข่ต้ม
ชื่อชลีฟครับ
พี่ว่าสวัสดิการไอแลนด์ที่แบบได้แลนด์มันจะแตกต่างหรือว่าเท่ากัน
สบายผมจะคุยสาวแม่ง
อะไรวะที่ทีซีให้อะนะ
ใช่พี่ใช่
อ๋อเท่ากันเท่ากันเท่ากันหมด
ลูกมาขายให้ปลาดีกว่ามาตัวเขียวนี่มา
ไม่เอา
ขายดีกว่าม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 า
มันหนูอุดจมูกน้องว่าพี่สอง
เออ
ได้อุ้ยดู
ไม่ใช่ขอขอซื้อได้ไหม
เหมือนกัน
ซื้อมากี่ M อ่ะ
เหลืออะไร
ไม่ขายเท่าไหร่
พี่อยากได้เท่าไหร่ล่ะ
ไม่ลูกพี่บอกว่าขายสาม M
สาม M หรอ
ใช่ลูกพี่บอก
ใช่นะ
อ่ะก็ลูกพี่บอก
เห็นคนบอกว่าซีเจ็ดสามเอ็มขึ้นอ่ะ
แต่คนอื่นเขาขายตั้งสี่ล้านห้าล้าน
สาม M ได้ไหมอยากได้
ลูกพี่ขายที่เท่าไหร่อ่ะ
ก็ตอนแรกลูกพี่บอกว่าสาม M ไงแต่ลูกพี่แม่ขายไงใส่ไง
อ่าผมขายเนี่ย
เท่าไหร่
สี่ล้าน
โอ้สี่ล้านเลยเหรอสามได้ไหม
ขอข้าว
เรียกอะไร
สี่แปด
ลูกมีไหมข้าวไม่มีว่าหมด
กระเป๋าอะไรนะ
สี่แปดเลขอะไรนะเลขอะไรนะ
หนึ่งแปดสามจานละห้าพันล้อเล่นเวอร์ให้ราคาดีด้วยเออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เงินแก๊งตอนนี้มีอยู่สองแสนหนึ่งแล้วก็ยังยังยังไม่รวม ยังไม่รวมที่คนจ่ายเงินแก๊ง
สี่ล้านเนี่ย
สามล้านได้ไหมล่ะ
โทรมันจะกดกันทำไมอ่ะ
พี่ไม่ได้กดสุดท้ายของมันอยู่ที่ใครมันก็อยู่ที่พี่ไหมพี่มีสามล้านจริง
โทรมันจะกดกันทำไมอ่ะ
ๆแล้วพี่จะเคยกดไข่ด้วยเหรอก็ลูกพี่บอกมาสามล้านพี่ขอสามล้าน
เจ็ด
โอ้โหไข่มึงก็เอากูทุกเม็ดเลยอ่ะ จะเอาอย่างเดียวอ่ะ เหมือน
เอาก็เหมือนที่โทรทำกับไข่ไว้ไง
ก็ก็ก็ไม่ ไม่เป็นไร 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 น้องไม่เป็นไรเลย
สามล้านห้าก็ได้อะ
สามโอ้สามล้านห้าเออสามล้านค่อยคุยกันแล้วกันพี่ไม่มีตังค์อ่ะ
สามล้านห้าเนี่ยโทร
สามล้าน ใครโทรมาอีกวะ
สามล้านห้าได้ไหม
ป้า
เลขอะไร เลขอะไร
สองเจ็ดสองป้ามาคุยกับทีซีมีตังค์แล้วเนี่ยมันเรื่องอะไรเรื่องวันนั้นน่ะกับวาเลนไทน์อ่ะมาทีซีหน่อยดิ
กูไปกูไปกูไป
เออโอเคมาทีซีมา
เออหนูอุตส่าห์มาใส่ใจ
มันไม่เจอเลยเนี่ยพี่โท
มาจากกลางทะเล
เออเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ย ผมให้เฮียหมัดเฮียหมัดริมสระไปหาไม่เจอเนี่ย คุณมีตังค์เรียกอีกเลยครับเนี่ย เฮียหมัดริมสระผมอุตส่าห์ไปหา
แล้วเนี่ยมันไม่เจอเนี่ย
อุ้ยของกูเกินตัวใครมีดีไม่ไม่ไม่เต็มสิบปะ
ไม่มีครับไม่มีครับพี่
มีเกียร์เนาะ
มีสามพันครับ
เลขอะไร
จะให้เหรอ
ให้ให้ให้
หนึ่งหนึ่งสองสี่ครับพี่ ของฟรีที่ผมไม่พลาดแน่นอน
เหรอแล้วเพนเพนล่ะ
พี่โทนี่ลูกผมพี่
เพน
ใครเลขอะไร
ห้าได้ไหม
ใครเลขอะไร
สามล้านห้า
ใครเลขอะไร
ไว้โทรมีสามล้านห้าโทรให้ไข่
ไม่คือเออเพนใครว่างอ่ะ
เพลงให้มากูโอ้รู้งี้ไปเก็บเพลงกันดีกว่า
อ่าพี่โทเก้าหกเก้าแปดหกเก้าแปดหก
มากูมาละ
ป้าเล่าให้เขาฟังหน่อยน่ะ
ไหนอะมันอยู่ไหน
ยังไงก็หัวน้ำตาลต่อหน้า
อ่ะก็คือ
เออเมื่อวานลืมชวนเมื่อวานลืมเลย
สวัสดีครับพี่โย
เมื่อวานไปไหนมา
ฮะไป จิบจิบพี่จิบจิบจิบ
เออนั่นแหละก็เล่าเรื่องที่ป้ามีเรื่องกับมันที่ป้ามันแจ้งทีซีไว้อ่ะ
ผมเอาให้ผม
สรุปจะเอาเรื่องไหนอะครับ คุณมีตังค์ เห็นใครอะ
อ๋อเพนเพนผมเอาให้น้องผมก็ได้ ให้ใคร
เดี๋ยวค่อยก็ได้
แม่ใครมีเพนไม่ครบอ่ะใครใครเพนไม่เต็มเอาบอกเลขเขาไปหน่อยดิกูเต็ม แจ้งเราอ่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่
กระเป๋าอะไรคะ มีแค่กล่องเดียว เอาไหม เก้า เก้า
เขามีเรื่องอะไรกันวะ กูยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่าใช่ครับที่แรกครั้งแรก อ่า คือกูขับรถปกติขับรถปกตินะครับ ก็คือผมขับรถเล่นเล่นปกติเลย ขับช้าๆไม่ได้ขับเร็วเลย แล้วมีวาเลนไทน์อ่ะขับรถสี่มาคันหนึ่งแล้วแบบว่าย้อนสอนมาชนมาชนผม อ่า พอชนผมเสร็จปุ๊บไม่ขอโทษสักคำเลยไม่แบบไม่ไม่สนใจอ่ะพอชนเสร็จปุ๊บก็จะขับมาต่อจนต้องไปชนบัมอ่ะจนรถดับอ่ะ ถึงจะถึงจะพูดแล้วผมก็แทง แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวจบรอจบคิงแรกอ่ะเดี๋ยวก็คุยกันหน่อยเสร็จปุ๊บผมก็ปล่อยไปเออก็เลยคิดว่าไม่มีอะไรไม่น่ามีอะไรหลังจากนั้นก็ มาอีกวันหนึ่งคือ ที่เรเบลประมาณวันที่เท่าไหร่วะไอ้โทรที่กูบอกเมื่อวาน
เมื่อวานปะเมื่อวานช่วงเช้าเออเพราะว่าเมื่อวานเน็ตผมดับผมจะมาคุยตั้งแต่เมื่อวานละเออ
เมื่อวานเช้าคือหนึ่งหนึ่งเลยคือไอ้มี่อ่ะน้องในแก๊งมาขับรถโล แล้วแบบว่าเกิดวาเลนไทน์อ่ะขับรถมาชนตูดไอ้มี่ชนตูดน้องไอ้ชนตูดรถน้องในแก๊งจนรถดับ เสร็จปุ๊บ พอชนดับเสร็จมันก็ขับมันก็จอดดูแป๊บนึงนะแต่แบบว่าจอดดูห่างๆแบบไม่ได้มาเข้ามาคุยอะไร พอพอเสร็จปุ๊บอ่ะจนจนมันขับไปที่เลเบลจนน้องน้องขับตามไปที่เลเบลจนรู้ว่าเออน่าจะเป็นวาเลนไทน์เพราะสีด้วยสีรถด้วย
พิมพ์อะไรเนี่ย
พอไป airdrop อ่านจนรอจนพอมาถึงพอมาถึงไอ้ไข่มาคุยเรื่องแป๊บนึงที่อื่น อ่ะพอถึงเลเบลใช่ไหมพวกมันก็วับเหมือนจะวับไป airdrop จนน้องมันเห็นอ่ะพวกผมก็รอจนมันวับกลับมา แต่มันไม่วับกลับมาทำให้รถจอดอยู่ในเลเบลนะ แล้วพอโพสทวิตว่ารถคันนี้ของใคร พอโพสเสร็จปุ๊บมันก็พาวรถ อ่ะพอพาวรถเสร็จแล้วก็เจอวาเลนไทน์คนนึงก็เลยถามว่าใช่รถวาเลนไทน์หรือเปล่า
เจอเด็กเหี้ยอะไร
อ่ะเสร็จปุ๊บวาเลนไทน์เขาก็บอกว่าใช่จนเขามาคุยพอมาคุยเสร็จปุ๊บก็มีการเกิดการคุยเกิดขึ้นแล้วก็ เสียงตึงใส่ ก็เลยมีการแทงกันแล้วเขาก็สวน
ป้าหนูปากหลาน
ใช่เขาต่อยต่อยสวน อืมนั่นแหละ
หมาคนนี้ลูกเองเหรอ
อืม
ใช่ครับพี่ชาย
เฮ้ยนี่ครับพ่อ
ฮะ
นี่ครับคุณพ่อ
โดโดดีดี
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใครอะไร
ใครคนนี้ใครเนี่ยใคร
ผมบอกว่าเคยเจอพี่เนี่ย
อะไรนะ
ลูกผมบอกเคยเจอพี่
ชื่ออะไรนี่ หนูชื่ออะไรนะ
จงหลิงไง
ฮะ ชื่ออะไรนะ
แต่ แต่สีน้ำเงินเท่พี่อย่างสีน้ำเงินอะ
หนูชื่ออะไรนะ
มันใช่ก่อนวะ
ใช่หัวมันล้านไปตัวหัวไม่มีผม
โหพี่โทซื้อก้อนหน่อยพี่
ฮัลโหล
อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับพี่โท
ครับนี่ครับใครครับเนี่ย
ก็นี่ไงครับ
ชื่ออะไรเนี่ยหนูชื่ออะไรเนี่ย
ตัวสีเขียดเลยนะ
จงหลิงครับจงหลิง
จงหลิงลูกใครนะ
ลูกมีซีเลนกับป้าหมัดครับ
แต่ตัวนี้ตัวสีเขียดเลยนะ
โอเคครับยินดีที่รู้จักครับ
ยังไม่เปลี่ยนชุดเหรอไอ้
ครับ
โอเคครับ
ชุดนี้แหละพี่มันคูลดี
อะไรล่ะ
แพลตินัมนะน้อง อย่า
เล่นใช่ไหมพี่วันนี้
เออเล่นเล่นเล่น
มันมีเอดีกัน
มีสาม
ขออันหนึ่งมีสักอันเดียว
ได้กี่ใบครับคุณมีตังค์
เลขอะไร
เก้าแปดหก
โทษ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  เอากี่ตัว
ตัวเท่าไหร่พี่
ตัวหกพัน
เอามายี่สิบตัว
ยี่สิบเลยเหรอ
สิบก็ได้สิบก็ได้
สิบแล้วกัน เลข
สามสี่หกพี่
โทรไม่ได้ยี่สิบธรรมดานะยี่ห้า
เออ เลขสองเจ็ดสอง
โอ้เอาไหมเนี่ย
อ่ะ
สามล้านห้า
สามล้าน
แต่เขาไม่มา
โอ้มันแพงกว่านี้นะ
เขาไม่มา
เดี๋ยวเขาโดนปรับ
แต่สีเขียว
ไม่ก็นั่นแหละก็ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ก็ว่าเรื่องนี้อีกเรื่องนึงแล้วก็เรื่องที่มันติดเราอีกเรื่องนึงเดี๋ยวค่อยคุย
สีชมพูอันละห้าล้านเลยนะ
ก็คือมีอีกเรื่องหนึงถูกไหม
ก็เรื่องหนึ่งที่ตอนนั้นไงที่ติดไปเรื่องหนึ่งไง
ที่ที่เคยบอก
ใช่
อันนี้คือใช่แก๊งเดียวกับที่บอกว่าถ้าถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็
ใช่ครับ ใช่ใช่แก๊งเดียวกันครับ
อันนี้คือ
ใช่แก๊งเดียวกัน
หมายถึงว่าที่เรื่องที่ติดไว้ก็คือเรื่องนี้แหละหนึ่งเรื่อง
ใช่แล้วก็เรื่องป้าผม
อีกหนึ่งเรื่อง
อืมใช่ครับสองเรื่อง
โอเค
ครับแต่แต่แต่น่าจะคุยเรื่องรถก่อนครับเรื่องที่ติดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวรอเข้ามาก่อนไปไปดับน้องแพทตินับ แพทแพทลูกแพทลูกแพท
ตัวลูกเดี๋ยวป้ามา